สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตุ่มพาเพื่อนๆมารับพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากองค์พระเจดีย์นะคะ ที่วัดดอยเทพนิมิตรที่ภูเก็ตค่ะ เป็นเจดีย์ที่ตุ่มมานั่งสมาธิประจำเลยนะคะ วันนี้ก็ขึ้นมานั่งสมาธิแล้วก็มาทำสังฆทานให้เพื่อนๆได้รับบุญแล้วก็กุศลไปกับตุ่มด้วยค่ะ พอเสร็จแล้วตุ่มก็ขึ้นมานั่งสมาธิ พอดีเห็นองค์เจดีย์สงบร่มเย็นมากๆเลยอะค่ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้รับพลังงานจากพระอุรังคธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็พระทนต์ของหลวงปู่มั่นค่ะ ได้บรรจุอยู่ที่ยอดเจดีย์ค่ะ หลวงปู่บุญพิน กตปัญโญเป็นผู้ที่สร้างวัดนี้อะค่ะ แล้วก็มีพระอาจารย์ไพบูลย์ที่เป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้ ซึ่งตุ่มนับถือท่านนะคะ ก็ขอพลังของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะคะ ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันก็คือพระพุทธเจ้าสมณโคดมนะคะ แล้วก็พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตข้างหน้า ขอพระอรหันต์ พระอริยเจ้า พระอรหันต์ทุกพระองค์ทั้งที่ดับขันธ์ไปแล้ว เข้าพระนิพพานไปแล้ว แล้วก็พระอรหันตสาวกที่ยังมีธาตุครองธาตุขันธ์อยู่นะคะ ขอให้พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็เทวดาพรหมทั้ง 20 ชั้น เทวดาทั้ง 6 ชั้น ได้ส่งพลังงานที่เป็นมงคล เป็นบุญ เป็นกุศลให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ นี่ตุ่มก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ รับบุญไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ